สวัสดีครับ คลิปนี้ เราจะพามา ผสมดอกฟักทองนะครับ ช่วงนี้ก็ช่วงเช้านะครับ พระอาทิตย์ขึ้นนะครับ 7 โมงกว่า ประมาณ 7 โมงนะครับ ฟักทองกระทบร้อนนะครับ ก็เลยไม่แตกกอมากนะครับ ไม่แตกแขนงมากนะครับ <coughs>
นี่นะครับ กำลังจะบานนะครับ เนื่องจากดูสีลูกแรกแล้วไม่น่าจะติดนะครับ ลูกนี้ไม่น่าติดนะครับ เพราะว่าช่วงเช้าฝนตกนะครับ เมื่อวานก่อนนะครับ
ถ้าฝนตกช่วงเช้า แล้วชะดอกฟักทองตัวเมียนะครับ จะไม่ติดลูกนะครับ เพราะชะเกสรออกหมดนะครับ จัดยอดฟักทองหน่อยนะครับ
อุ้ย ดอกขาดครับ
ต้นเล็กๆนี้ไม่รู้ว่าจะมีลูกหรือเปล่านะครับ แต่ดอกตัวผู้ก็ออกแล้วนะครับ กระทบร้อนมากเลยนะครับ เช้านี้ไม่รู้ว่าจะมีให้ผสมดอกหรือเปล่านะครับ เมื่อวานนี้ได้ผสมหลายดอกเหมือนกันนะครับ
อันนี้ลูกนี้น่าจะติดนะครับเนี่ย ดูแล้วผิวพรรณ
ผ่องใสนะครับ น่าจะติด
นี่อีกลูกหนึ่งนะครับ นี่อีกลูกหนึ่งครับ
นี่ครับดอกนี้บานวันนี้นะครับ
โอ้ มีผึ้งนะครับ มาผสมดอกให้เรียบร้อยนะครับ
เดี๋ยวเราจะหาดอกตัวผู้มาผสมเพิ่มนะครับ ช่วยผึ้งผสมนะครับ เดี๋ยวเดินหาดอกตัวผู้กันครับ
เจอแล้วครับ ดอกตัวผู้
เกสรไม่ค่อยมีครับดอกนี้ ช่วงหน้าร้อนนี้ ดอกตัวผู้จะออกช้านะครับ กว่าดอกตัวเมียนะครับ เพื่อความมั่นใจว่าติดแน่นะครับ เราก็ต้องหาดอกตัวผู้มาสักหน่อยครับ
ดอกนี้น่าจะใช้ได้นะครับ
ได้ดอกมาแล้วเราก็ เลาะออกแบบนี้นะครับ ให้เหลือแต่แกน ตัวผู้นะครับ เดี๋ยวเราจะเอาไปจิ้มนะครับ ไปจิ้มดอกตัวเมียนะครับ
จิ้มไปเลยครับ ผึ้ง บินออกมานะครับ ผึ้งเขาก็ช่วยผสมดอกให้เราอยู่แล้วนะครับ ตรงนี้ดอกหนึ่งตัวเมียนะครับ แล้วออกตรงนี้อีกดอกหนึ่งนะครับ คู่กันนะครับ
แต่เราจะเอาไว้ลูกเดียวนะครับ เดี๋ยวดูลูกไหนติดก็จะเอาลูกนั้นไว้นะครับ ดอกตัวผู้ไม่ค่อยมีนะครับ หายากนะครับ ดอกตัวผู้ออกน้อยนะครับ ปลูกฤดูแล้งนะครับ
นี่ครับดอกตัวผู้ ผึ้งเต็มเลยนะครับ ดูดน้ำหวานในดอกนะครับ
หน้าแล้งอย่างนี้นะครับ พวก น้ำหวานจะหายากนะครับ ถ้าเราปลูกอะไรที่เป็นดอกมีน้ำหวานขึ้นมา พวกผึ้งพวกอะไรนี่ ก็จะมา ดูดน้ำหวานนะครับ เยอะมากเลยนะครับ
มีแทบทุกดอกเลยนะครับ ที่เขา
มาดูดนะครับ ดูดน้ำหวาน เห็นแวบๆอีกหนึ่งดอกนะครับ ดอกตัวเมีย ไม่รู้จะใช่หรือเปล่าอ๋อใช่นะครับ โอ้สองดอกเลยครับ โอ้โห ผึ้งเต็มดอกเลยครับ
ตัวผึ้งทั้งนั้นเลยนะครับเนี่ยข้างในดำๆเลยนะครับ
เหมือนรังผึ้งเลยนะครับ แต่ไม่ใช่รังนะครับ เป็นดอกฟักทอง ดอกเกสรตัวเมียนะครับ ผึ้งเต็มไปหมดนะครับ แต่มือเดียวนะครับ
แกะยาก เราก็จะช่วยผสมเข้าไปอีกนะครับ แย่อย่างนี้ยังไม่บินหนีเลยนะครับผึ้งของเรา
นี่อีกดอกหนึ่งนะครับ ดอกตัวเมีย
โอ้ผึ้งเต็มอีกนะครับ คาดว่าน่าจะติดแน่นอนนะครับดอก
ออกลูกเยอะนะครับ ดีกว่าปลูกคราวที่แล้วนะครับ นี่ออกลูกหลายลูกนะครับ และออกพร้อมๆกันด้วยนะครับ เราก็คงต้องอาศัยผึ้งนะครับ ที่จะเป็นตัวช่วยผสมดอกอย่างดีนะครับ ไหนๆมาแล้วเราก็จะผสมดอกไปเรื่อยๆนะครับ
นี่อีกลูกหนึ่งนะครับ น่าจะติดนะครับ ลูกนี้
ฟักทองเราออกลูกดีนะครับ เดี๋ยวจะมาดูตอนติดลูกอีกทีนึงครับ ว่าจะติดลูกเยอะขนาดไหนนะครับ นี่อีกลูกหนึ่งนะครับ
ที่ผึ้งของเราช่วยผสมให้นะครับ
เราไม่ได้มาผสมบ้างก็มีนะครับ แต่ธรรมชาติเขาจัดสรรให้นะครับ รู้สึกว่าเขาจะเรียกว่าระบบนิเวศนะครับ ครับสำหรับคลิปนี้ก็คงต้องลาแต่เพียงเท่านี้นะครับ เดี๋ยวผมจะผสมดอกฟักทองให้เสร็จนะครับ สวัสดีครับ